สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมการถ่ายทอดสดชกมวย Club Fight Death รายการมวยที่เดือดที่สุดในโลกที่เคยมีมา ไม่มีรอดชีวิตไม่มีเสมอ ห้ามหยุดจนกว่าอีกฝ่ายจะหมดลมหายใจ พร้อมระเบิดความมันให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูกันแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงคู่ที่ สอง ของเราแล้วนะครับ บอกเลยว่าเดือดจริงสำหรับคู่แรกนะคู่นี้ไม่รู้จะเดือดหรือเปล่า แต่ว่าเป็นดีกรีหัวหน้าแก๊งนะครับฝ่ายมุมน้ำเงินเนี่ยเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษครับ
ที่
ส่วนฝ่ายแดงเนี่ยจากนักมวยจากชลบุรี
โอ้
อายุนี่คนละรุ่นเลย
โอ้
ฝ่ายน้ำเงินนี่อายุ สิบเก้า ฝ่ายแดงนี่อายุ สิบสาม ครับ เรียกได้ว่าเป็นมวยคนละรุ่น แต่ว่าไม่แน่นะครับ พอมาอยู่ในเกมเนี่ยน้ำหนักหมัดมันเท่ากันนะฮะ
ไม่แน่
อย่าดูถูก โอเค ไปรู้จักพวกเขากันเลยดิสลัม
เรา มาดูใหม่
เจ็ดจี พบกับโจสไลด์
ชื่อเลียมครับ อายุสิบเก้าครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ อำเภอเมืองเลย สองปีแล้วครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ชื่อโจครับ อายุสิบสามขวบครับ ชลบุรีครับ เล่น gta taro มาประมาณ ปีนึงแล้วครับ อู้เต็มร้อยครับ
โอเค ทางด้านนักมวยมุมน้ำเงินเนี่ยเป็น
โอเคครับ เป็นไปครับผม
ดิสแลมเจ็ดจี นะครับส่วนฝ่ายแดงนี่เป็นโจสไลด์นะครับ
ใช่ครับเป็น
ตอนนี้ทั้งคู่ก็น่าจะพร้อมกันแล้ว มาที่กลางสนามครับผม กติกามีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ คือห้ามใช้ศอกนะครับ
เออดีกี
ทั้งคู่พร้อมนะ
อ่าดิแลมนี่คือดีกีเป็นลีดแก๊งเซเว่นกีนะครับแล้วก็โจสไลนี่เป็นดีกีลีดแก๊ง The King of Taro นะครับโอเคครับถ้าผมบอกฟังนะครับถ้าผมบอกว่าชกคือชกนะครับสามสองหนึ่ง
ชกได้
ชก
โอ้เตะกรรมการก่อนเลยครับเมื่อกี้ เอาละครับ ตอนนี้ทั้งคู่กำลังชกกันอย่างดุเดือด
เดือดเดือดครับเดือดตอนนี้
นะครับ ดินรำโดนเตะอย่างเดียวตีเข่าครับ
โอ้ตีเก่า
ด้านโจสไลด์ใช้มวยเข่าอ้าวโจสไลด์ทำไมเลือดลดไวอย่างนี้ โจสไลด์เผลอไปกดเลขหนึ่งหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะครับ เลื่อนให้สองร้อยห้าทุกคนเอาละครับ ตอนนี้ทั้งคู่ใช้มวยเข่าเหมือนกันครับ ใช้มวยเข่าเหมือนกัน
มวยเข่าเหมือนกันครับมวยเข่ามวยเข่านะตอนนี้
ตีเข่าติดเข่าสับศอกครับผม
ตอนนี้ราคาน้ำเงินต่อไปที่ห้าสองนะครับตอนนี้นะครับน้ำเงินต่อที่ห้าสองนะครับน้ำเงินต่อที่
ติดศอกด้วย น้ำเงินจะตายแล้วครับ
สิบหนึ่งนะครับน้ำเงินต่อสิบหนึ่งนะ
ไอ้น้ำเงินเอาเอายังไงครับโอ้โห ดินลำต่อย
โอ้โหชนะไปแล้วนะครับชนะไปอย่าง
ล้มเลยครับโอ้โห เตะซ้ำครับ ผู้ชนะก็คือดิสแลมนะครับผม
ดูนะครับ
วันนี้เรียกได้ว่าจบไวมากนะครับดิสแลมนี่เป็นดีเจหัวหน้าแก๊ง เจ็ดจี นะครับแหม
ใช่ครับหัวหน้าหัวหน้าแก๊งกิจกีก็ชนะไปนะครับ
โอเคครับ เอาละครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมในวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับเสียแมนสนับสนุนเข้ามาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็เสียไอสนับสนุนเข้ามาหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ AssMax สนับสนุนเข้ามาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนโดยไม่ออกนามนะครับจำนวนสิบบาทนะครับรวมเงินรางวัลทั้งหมดที่ผู้ชนะจะได้รับก็คือเจ็ดร้อยสิบบาทนะครับรอบนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยบ๊ายบายหวังว่าจะมีงานดีๆแบบนี้จัดขึ้นอีกนะครับ